هي ثاني دينكم يا رب هون بس كنت

สายเทื่อเข้าประดูด้านเิมได้เลยค่ะโดยบันไดทน,นะคะจะอยู่บริวเวณตอรองค่ะเติร์ชชูิ้วเติร์ชคิะวลค่ะนาทีแรกหนึ่งสองสามสี r